มาดูกันที่อีกหนึ่งบทวิเคราะห์ทางการเมืองกันนะครับ ซึ่งยิ่งใกล้วันที่เชื่อกันว่านายกรัฐมนตรีจะพ้นจากรักษาการ ก็ยิ่งทำให้ความเห็นของกลุ่มที่ต้องการโค่นล้มรัฐบาลนั้น เริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ในวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายยึดอำนาจไว้ในมือ สุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะเป็นผู้เข้าวินได้ทำตามแนวทางของตัวเอง อีกไม่กี่วันคงได้รู้กัน ติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ คอลัมน์โลกวันนี้มีประเด็น เรื่องชิงอำนาจกันเอง ต่างแนวทางเป้าหมายเดียวกัน แต่ระดับความต้องการในเป้าหมายอาจไม่เหมือนกัน ชัดเจนว่ากลุ่มที่ต้องการโค่นล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเริ่มมีความคิดต่างกันในวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายยึดอำนาจมาไว้ในมือ เพื่อปฏิรูปประเทศตามทิศทางที่ต้องการ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปรับเปลี่ยนการเดินหมากถอนตัวจากการร่วมเป่านกหวีดข้างถนนหันมาเดินสายประสานฝ่ายต่างๆเพื่อให้เกิดการปฏิรูปภายใต้กรอบกติกา มีกฎหมายรองรับควบคู่ไปกับการเลือกตั้ง ประกาศตนเป็นผู้เสียสละหากทุกฝ่ายยอมรับข้อเสนอจะไม่ลงเลือกตั้งแต่จะไม่ขอมีตำแหน่งทางการเมืองใดๆ พลิกวิธีเล่นจากหน้ามือเป็นหลังเท้ากปปส.ของนายสุเทพเทือกสุบรรณยังเดินหน้าตามเป้าหมายเดิมคือปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เอาอำนาจมาไว้ในมือขอเป็นรัฐาธิปัตย์จัดเองใช้เวลา สิบแปด เดือนก่อนเลือกตั้ง ปรับกลยุทธ์ฟื้นสัญลักษณ์เสื้อเหลืองมาใช้เคลื่อนไหวหวังดึงแนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเก่าออกมาร่วมรบในการทำสงครามครั้งสุดท้าย ดีเดตตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป กะวันวอเวลานอให้สอดคล้องกับการตัดสินคดีความเกี่ยวกับนายกยิ่งลักษณ์ของปปช.และศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้เอื้อต่อการเข้ายึดอำนาจ คณะรัฐบุคคลภายใต้การนำของพลเอกสายหยุดเกิดผลอย่างมุ่งมั่นแนวทางยกร่างพระราชกฤษฎีกาแนวทางแก้ปัญหาประเทศขึ้นทูลเกล้า ขณะที่กปปส.เวทีแจ้งวัฒนะของพระสุวิทย์หรือพุทธอิสระประกาศแนวทางชัดทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายกพ้นจากรักษาการจะยกขบวนเดินเท้าไปหัวหินเพื่อถวายคืนพระราชอำนาจตามมาตราสามยิ่งใกล้วันที่เชื่อว่านายกจะพ้นจากรักษาการความเห็นยิ่งปริแยกแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายใครจะเข้าวินได้ทำตามแนวทางของตัวเอง อีกไม่กี่วันจะได้ รู้กัน